จำคลองนี้ได้ปะคลองเนี้ยมันอยู่ตรงช่องนนทรี สมัยก่อนเนี่ยตอนยุค ลุงตู่ สมัยลุงตู่ยังไม่เป็นองคมนตรีลุงตู่เป็นนายกเขาก็ไปทำทำตรงนี้ <coughs> สวยๆไงจำได้ไหมที่ให้ถ่ายรูปเป็น feel Korean เนี่ยเป็น feel เกาหลงเกาหลี อืมประมาณนี้ นี่จำไว้นะ ล่าสุดเป็นแบบนี้เธอ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นน้ำเน่าคลองเน่าคุณนะกลายเป็นน้ำเน่าซึ่งคุณพี่ที่เขาส่งมาให้อ่ะก็คือคุณพี่ก็เป็นสส เป็นสสอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นสสบัญชีรายชื่อเขาก็พาไปดูนี่ คลอง คลองช่องนนทรีนี้กลายเป็นน้ำเน่าน้ำอะไรคือประชาชนนะเขา ร้องเรียนมาผ่านทางท่านสสนะ เขาก็ไปดูจริงๆอ่ะ ด้วยตำแหน่งจุดยุทธศาสตร์ชัยภูมิของสถานที่เนี่ยมันมี potential มันมีศักยภาพมันสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอะไรเอ่ยใดๆได้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยจะทำมาเป็นแลนด์มาร์กไง แต่ทีนี้น้ำมันเน่าก็แลนด์มาร์กไม่ได้แล้วมันขาดการดูแล ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเขาพัฒนากันตั้งแต่สมัยท่านอัศวิน นะคลองนี้มันสวยๆอยู่ตอนแรกตอนแรกมันสวยๆแล้วมันก็เนี่ยตามสภาพที่เห็น อ่ะ นี่ ประมาณนี้คลองช่องนนทรีมันเปลี่ยนไปแล้วคุณนา อืม